โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC วันนี้อยู่กับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้จะมาเอ่อให้ดูนะเอ่อจะเป็นน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของแพนด้านี่แหละที่เพิ่งจะแปรรูปไปเหมือนกันนะครับ ก็คือน้องแพนด้า น้ำหนักตันแล้วนะ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ น้องเนี่ยครับ น้ำหนักเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวว่าจะเอาไปแปรรูปสักสามตัวนะ เพราะว่าไม่มีเงินแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปแปรรูปนะครับ เพื่อจะขึ้นคอกสี่กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ เอาตัวน้ำยาตัว อาหารหมูแดงอยู่นะครับ กำลังใช้อาหารหมูแดงอยู่ ก็กะว่าเดี๋ยวจะดูว่าน้องจะสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เท่าที่เคยเห็นเห็นเขาบอกสูงสุดที่ สองพันแปดร้อย แปดร้อย กิโลนะ เดี๋ยวลองดูว่า จะถึงไหมครับ ขอแค่ช่วงนี้อย่ามีคนมาวางยานะครับ ถ้าไม่มีคนมาวางยา เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ เหมือน จะสุดแค่นี้นะ สองพันแปดร้อย กิโลนะครับ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กิโลนะครับ สำหรับน้องหมูแพนด้านะครับ อันนี้คือเลี้ยงมานานแล้วนะครับ ต้องบอกว่าให้อาหารเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้มาเอาวางยานะครับ จนเลี้ยงน้องได้โตขนาดนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าเกิดให้อาหารต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ น้ำหนักตันแล้วเนาะ น้ำหนักจะตันแล้วนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย กิโล ทีนี้เดี๋ยวเรามา แปรรูปกันว่าได้เท่าไหร่ ราคาก็จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่น นะครับ อันนี้คือราคาสูงสุดแล้วเนาะ ของที่เป็นสีส้มนะครับ ตัวแพนด้านะครับ หรือว่าจะมี ตัวอื่นหมูเองอะไรได้เยอะกว่านี้ไหมไม่รู้ แต่ว่าอันนี้คือราคาตันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปแปรรูปกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาแปรรูปน้องแพนด้ากันนะครับ ก็คือจะเป็นแพนด้าตัวนี้เนาะ น้ำหนักน้องก็ตันแล้วนะครับ อยู่ที่ สองพัน เอ่อ สองพันแปดร้อย กิโลนะครับ ก็ใช้เป็นถุงผ้านะครับ รอบนี้ เอ่อ ถุงผ้าค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลเนาะ สี่สิบเอ็ด เหรียญทองดีกว่าต่อกิโลนะครับ ก็เลือกตัวนี้ไปก็ให้ดูเลยนะครับ ก็น้ำหนักเป็น สองพันแปดร้อยหนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลนะครับ ใช้เวลา สี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็ประมาณ แปด ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ใช้วัสดุหรือว่าวัตถุดิบของเรานั่นเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็จะใช้เป็นคัมภีร์นะครับ แล้วก็เส้นไหมเนาะ อันนี้ก็ค่าใช้จ่าย สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ โอเค กดแปรรูปกันเลย โหลดอีกแล้ว ทีนี้เลื่อนมาดูนะครับว่าจะเท่าไหร่ คิดว่าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สองพันแปดร้อยหนึ่ง ได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ได้ สิบสี่ ล้านนะครับ สำหรับแพนด้านะครับ สองพันแปดร้อยหนึ่ง กิโลนะครับ ใช่ไหมนะ แสนล้าน สิบล้านนะครับ สิบสี่ ล้านนั่นเอง นี่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ช่องเต็มแล้วเนาะ เพราะแปรรูปไป นี่ก็คือสำหรับหนึ่งตัวครับ ก็จะมารีวิวให้ให้ดูนะครับ สำหรับน้ำหนัก แพนด้านะครับ แต่ว่าตัวอื่นไม่แน่ใจว่าจะเท่ากันหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูนะครับ เหมือนจะเท่ากันนะครับ สองพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับ อันนี้คือน้ำหนักที่ตันแล้วนะครับ ก็จะได้มา สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นนะครับ ก็จะมารีวิวเท่านี้นะครับ เราก็จะรวยแล้วนะครับ สำหรับน้องแพนด้าเนาะ ต้องขายน้องแพนด้าทิ้งเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ที่ติดตามรับชมมารีวิวการแปรรูปน้ำหนักตันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ Channel PickoutOKC กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ